สวัสดีค่ะบัคเสื้อผ้ามือสองค่ะ
สวัสดีค่ะ
นางค่ะ
แพรค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดงานเสื้อสเวตเตอร์มัดย้อมนะคะ เป็นงานรวมญี่ปุ่นล็อต ไอ ที ยู เอส เอ ล็อต ไอ ที นะคะ สี่สิบห้า โล ราคา เจ็ดพัน บาท จำนวนตัวนะคะ เราประมาณการคร่าวๆอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ ตัวค่ะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการนะคะ หกสิบสาม บาทจ้า
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าต้นทุน หกสิบสาม บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าจ๋าตัวแรกที่เจอไปเป็นงานอ่ามิกกี้กับมินนี่นะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าน่ารักน่ารักเลยนะสำหรับลูกค้าท่านใดที่แบบสนใจลูกค้าจ๋าหรือว่าแถวแถบจังหวัดที่ลูกค้าอยู่เริ่มอากาศเย็นๆลูกค้าจ๋าแนะนำหมวดนี้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าจ๋าซื้อเก็บซื้อตุนก็ได้ซื้อไปขายก็ดีนะคะ ช่วงอากาศเย็นๆแบบนี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นงานสเวตเตอร์มัดย้อมค่ะ ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าอาจจะไม่ได้ย้อมหลากหลายสี แต่ว่าจะเป็นประมาณแบบว่าย้อมครามนะคะ ลูกค้าจ๋าอยู่ประมาณแบบโทนสีครามนะคะ ลูกค้าจ๋าแล้วก็จะเป็นแบบคล้ายๆสีเขาเรียกอะไรนะ
อ่า
สีฟ้าทะเลไหมคะ
สีน้ำทะเล
ลูกค้าจ๋าสีน้ำทะเล
สีเขียวสีชมพูนะคะลูกค้าจ๋า
สีเขียวอ่านะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าแต่ละตัวคือจะเป็นมัดย้อมมาเลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้แล้วแต่กระสอบด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋าว่าจะเจออ่าสีแบบไหนมาเยอะหรือว่ามาน้อยนะคะ ลูกค้าจ๋าเพราะว่าบางกระสอบอาจจะเป็นสีครามล้วนก็มีบางกระสอบอาจจะมีสีอื่นคละๆมาก็มีลูกค้าจ๋าแต่มันเน้นไปที่มัดย้อมนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าสวัสดีช่วงบ่ายด้วย ลูกค้าจ๋ากับบ่ายแก่ๆวันนี้ ลูกค้าจ๋ารายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ลูกค้าจ๋าเราทิ้งท้ายกันที่งานเสื้อสเวตเตอร์มัดย้อม
ใช่จ้ะ
ลูกค้าจ๋าใส่ได้ทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายนะคะ
ใช
บาง่ตัวเขาเรียกอะไรนะ มีเป็นมีฮูดมาให้ด้วย
อ่าบางตัวเป็นมีฮูดลูกค้าจ๋า
ใช่แล้วนะคะลูกค้าจ๋า
แล้วก็บางตัวเป็นงานสวมหัวนะคะ ลูกค้าจ๋าในนี้มีคละเลยนะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นอีกหมวดที่แนะนำสำหรับงานเสื้อสเวตเตอร์มัดย้อมของเรานะคะ อยู่ในนี้ ลูกค้าจ๋ามกราแล้วนะคะ
ใช
เดี๋ยว่ก็กุมภามีนาเมษานะคะ
อ่า
ช่วงเมษาลูกค้างานมัดย้อม อยากจะบอกลูกค้าว่าช่วงเมษางานมัดย้อมคืออาจจะแบบขาดตลาดเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับลูกค้าหรือพ่อค้าแม่ค้าที่ขายงานอยู่แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
สามารถซื้อเก็บซื้อตุนไว้ได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าสุดคุ้มนะ สี่สิบห้า โลราคา เจ็ดพัน บาทนะคะ คุณภาพเกรด A อาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างนะคะ ประมาณการ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขาดเปื้อนดำอาจมีเจอนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้ด้านหลังเขาเป็นงานปักนะลูกค้าจ๋าเป็น detail แบบนี้นะคะลูกค้าจ๋าจะเป็นนูนๆขึ้นมาแบบนี้นะคะลูกค้าจ๋าไม่แน่ใจว่ากล้องจะเห็นชัดหรือเปล่านะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะตัวนี้ค่ะเป็นแบรนด์ของ เอช แอนด์ เอ็ม นะคะลูกค้าจ๋าแต่ละตัวมีแบรนด์ยี่ห้อคละมานะคะ บางตัวอาจจะเป็นแบบว่าแบรนด์ทางฝั่งบ้านเขานะคะ
ใช่ค่ะ
มีติดมา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่ได้การันตีนะว่าจะเป็นแบรนด์แท้หรือแบรนด์เทียม อาจจะเป็น เอช แอนด์ เอ็ม นะคะ ลูกค้าจ๋ามีคละเคล้ามาอยู่ในนี้นะคะ
ค่ะ
หลากหลายแบรนด์ที่เจอไปนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะอาจจะมีคละคละมาเลยไม่ว่าจะเป็น เอช แอนด์ เอ็ม นะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
ตัวนี้เป็นของ จี ยู ค่ะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็น Uniqlo มีติดมาเลยนะ
ปาด ติดมาค่ะ
แต่ว่าตัวนี้เป็นงานรวมนะคะลูกค้าจ๋าอาจจะเจอแบรนด์ทั้งงานญี่ปุ่นแล้วก็งานอเมริกานะคะลูกค้าจ๋าเพราะว่าตัวนี้เป็นงานรวมเรื่องไซส์ก็รวมด้วยเรื่องแบรนด์ก็รวมด้วยลูกค้าจ๋าได้ไปก็คือคุ้มเลยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะเป็นอีกหมวดที่แนะนำนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ขายงานแบบว่าสเวตเตอร์อยู่แล้วนะคะเป็นอีกหมวดที่แนะนำสำหรับงานสเวตเตอร์มัดย้อมของเรานะคะอุ้ยรีวายก็มา
วิ
ลูกค้าจ๋ารีวายก็มานะคะลูกค้าจ๋าเมื่อกี้เราเจอ Converse ไปอ่ะตัวนี้เป็นรีวายค่ะเรื่องไซส์มีคละมานะคะลูกค้าจ๋า
อ่า ค่ะ ถูกต้อง
S M L นะคะใส่ได้ทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะนอกจากใส่ได้คุณผู้หญิงแล้วก็คุณผู้ชายแล้วลูกค้าจะสามารถใส่ได้ทุกฤดูเลยนะฤดูร้อนก็ใส่ได้นะลูกค้าจากกันแดดได้กันลมได้ลูกค้าจะตัวนี้เป็นงานของซาร่านะคะลูกค้าจะ
ได้ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
หรือว่าจะใส่ทำงานในห้องแอร์ก็ได้นะ
ได้ค่ะ
ได้หมดเลยนะคะลูกค้าจะแล้วแต่ลูกค้าอยากใส่เลยนะ
ใช่ค่ะอ่ะเมื่อกี้นะคะก็เป็นแชมเปี้ยน
อ่า
เป็น Converse ค่ะเป็นรีวายค่ะ
เป็นซาร่าค่ะ
เป็นเอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ
เป็นแก๊ปจ้ะ
หลากหลายแบรนด์ที่เจออยู่ในนี้นะคะลูกค้าจ๋าเหมือนที่แจ้งเลยว่าแบรนด์ยี่ห้อของเรานะคะมีคละมาในแต่ละกระสอบลูกค้าจ๋ากระสอบนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจสามารถ ซี เอฟ เข้ามาได้
ใช
ได้ตามที่รีวิวนี้เลยนะคะในราคา
่
เจ็ดพัน บาทน้ำหนัก สี่สิบห้า โลแต่ว่าจำนวนชิ้นจำนวนตัวนะคะเป็นเพียงประมาณการนะคะให้ลูกค้าเน้นที่น้ำหนัก สี่สิบห้า โลนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับลูกค้าท่านใดที่ถูกตาต้องใจกระสอบรีวิวนี้ลูกค้าจ๋าสามารถ
ค่ะ
ซี เอฟ กระสอบรีวิวนี้ได้เลยนะคะ
ได้ค่ะ
ได้ตามที่รีวิวทุกตัวเลยค่ะหรือว่าสำหรับลูก้ค้าท่านใดที่เป็นสายลุ้นเองเปิดเองลูกค้าจะ
ใช่แล ว ค่ะ
อยากลุ้นกระสอบลูกค้าเรามีสินค้าอ่าเป็นกระสอบใหม่นะพร้อมจัดส่งให้ลูกค้าเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าแต่ถ้าดูรีวิวแล้วนะคะชอบแบรนด์ประมาณนี้ชอบลายประมาณนี้นะคะสามารถ
ค่ะ
ซี เอฟ กระสอบนี้ได้เลยเพราะว่าอย่างที่แจ้งเลยนะคะเป็นงานสเวตเตอร์มัดย้อมก็จริงนะคะแต่บางกระสอบแบรนด์ยี่ห้ออาจจะแตกต่างกันไปนะคะลวดลายก็อาจจะแตกต่างกันไปโทนสีก็อาจจะแบบว่าแตกต่างกันไปแต่เน้นที่เป็นงานสเวตเตอร์มัดย้อมนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นของ Uniqlo นะลูกค้าจ๋าเป็นงานมี hood ด้วยนะคะ
ค่ะ อ่าลูกค้ามีทั้งแบบว่ามีหมวกนะ
อ่า
มีทั้งแบบว่ามีหมวกและก็เป็นแบบว่าสเวตเตอร์สวมหัวทั่วไปนะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้มีคละมาให้เลย ผู้หญิงผู้ชายใส่ด้วยกันได้ โทนสีนะคะ
แชมเปี้ยนค่ะ
ก็จะเป็นแบบว่าย้อมคราม เป็นย้อมน้ำทะเลนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นโทนสีแบบชมพูนะคะ ลูกค้าจ๋าสีเขียวนะคะ ประมาณนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าอ่ะเป็นอีกหมวดที่แนะนำนะคะสำหรับกระสอบนี้ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสินค้า เจ็ดพัน บาทเท่านั้นลูกค้าจ๋าสนใจสามารถ ซี เอฟ ได้เลยมีทั้งกระสอบรีวิวแล้วก็กระสอบใหม่นะคะลูกค้าจ๋ามีพร้อมจัดส่งเลยลูกค้าโอนยอดได้เลย เจ็ดพัน บาทลูกค้าจ๋าคุ้มๆมากๆเลยนะลูกค้าจ๋าตัวนี้ต้นทุนเราอยู่ที่หกสิบสามบาทเท่านั้นลูกค้าจ๋าเอาไปจัดทำราคาได้เลยนะตัวไหนที่เป็นแบรนด์ลูกค้าขายตัวละร้อยห้าสิบก็ได้
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ร้อยสองร้อยก็ได้นะลูกค้าจ๋าหรือว่าตัวไหนที่เป็นแบรนด์ทั่วไปลูกค้าจ๋าเอามาขายตัวแล้วแบบตัวละร้อยก็ได้นะคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้แนะนำเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าสวัสดีกันอีกรอบนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะคะ แล้วก็กดติดตามเพจของบัคเราด้วยนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
ไม่อยากพลาดโปรโมชั่นดีๆ ไม่อยากพลาดแบบว่าสินค้ารีวิวโปรโมชั่นราคาพิเศษนะคะ ลูกค้าจ๋าฝากกดติดตามเพจของบัคด้วย ในแต่ละวันเรามีรีวิวทุกทุกวันเลยนะ ช่วงเช้ากับช่วงบ่ายนะคะ ลูกค้าจ๋า
ใช
บาง่วันเรามีเซอร์ไพรส์นะคะ ลูกค้าจ๋าอาจจะเป็นสินค้าลดราคาพิเศษ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะคะ
อ่า ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเพราะว่าเราชอบแอบมานะถ้างั้นลูกค้าท่านใดที่แบบสนใจอยากซื้อสินค้าโปรโมชั่น
ใช่แล้ว
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเราลูกค้าจ๋าสามารถ ซี เอฟ อ่า add ไลน์ก็ได้ลูกค้าจ๋า add ไลน์ของ
ค่ะ
BUC Thailand นะคะลูกค้าจ๋าเป็นแอดนำหน้าแล้วก็
ได้ค่ะ
BUC Thailand เลยนะคะลูกค้าจ๋าตัวนั้นจะเป็นไลน์กลางนะทุก สิบเอ็ดโมงเราจะมีแจ้งเตือนว่าวันนี้เราจะมีรีวิวอะไรบ้างแล้วก็เมื่อวานเรารีวิวอะไรไปบ้างเราก็มีลิงก์ย้อนหลังให้นะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าสามารถติดต่อบัคได้หลากหลายช่องทางนะคะ ติดต่อได้หลากหลายช่องทาง เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าเพจตอนนี้ก็ติดต่อได้นะคะหรือจะทักหา
จี ยูค่ะ
inbox ก็ได้ทักหาพนักงานโดยตรงได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าตอนนี้เรียกได้ว่าเรามีทุกช่องทางให้ลูกค้าได้ติดต่อกันเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะสามารถเลือกติดต่อก็ได้นะลูกค้าจะเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่หน้าเฟซลูกค้าจะเลือกได้เลยชอบเบอร์ไหนโทรเบอร์นั้นได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกคุยนะคะลูกค้าจะเอาเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าเฟซไป add ไลน์ก็ได้ตัวนั้นจะขึ้นเป็นไลน์พนักงานขายทุกคนเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะป้าดแบรนด์หลากหลายมากนะคะ
ใช
แบรนด์ที่เจอ่ไปทั้ง เอช แอนด์ เอ็ม นะคะทั้ง
จ้ะ
Gap ค่ะ
อ่า
ทั้งอะไรนะคะ Levi's
รีวายคอนเวิร์ส
Converse นะคะลูกค้า
ยูนิโคซาร่า
ค่ะแชมเปี้ยน แล้วก็อะไรนะดิสนีย์ก็มีมา
ใช่ค่ะ อุ้ยหลากหลายเลยค่ะลูกค้าจ๋า
หลากหลายแบรนด์ใช่แล้วลูกค้าจ๋าหลากหลายแบรนด์อยู่ในนี้นะคะ แล้วก็เป็นงานรวมทั้งญี่ปุ่นแล้วก็ ยู เอส นะคะ เรียกได้ว่ามีหลากหลายแบรนด์ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแถมตัวนี้เป็นงานเกรด A นะคะลูกค้าจ๋ามีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างห้าถึง
ค่ะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามเกณฑ์ของที่บริษัทเลยนะคะ
ค่ะใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าบางตัวก็จะเป็นแบบว่าสกรีนนะคะ ลูกค้าจ๋าบางตัวก็ไม่มีสกรีนนะคะ
อ่า
มีคละมาอยู่ในนี้ บางตัวก็จะเป็นสกรีนตัวหนังสือบ้างนะคะ สกรีนแบบว่ารูปภาพบ้าง บางตัวก็จะเป็นลายปักบ้างนะคะ มีคละมาให้ในนี้อ่ะทิ้งท้ายกันที่ Converse ค่ะตัวนี้ค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นแบรนด์ Converse ค่ะป๊าดแบรนด์หลากหลายมากนะคะสำหรับกระส่อบนี้นะคะ
ใช
ลูกค้าจ๋าสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะ เป็นงานเสื้อสเวตเตอร์มัดย้อมนะคะ เป็นงานรวมญี่ปุ่นล็อต ไอ ที ยู เอส เอ ล็อต ไอ ที นะคะ สี่สิบห้า โล ราคา เจ็ดพัน บาท จำนวนตัวเราประมาณการอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ ตัวค่ะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการนะคะ หกสิบสาม บาทค่ะ
ค่ะและสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเราได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทรนะคะ หรือจะเข้ามาที่บริษัทได้ค่ะ บัคเราเปิดทุกวันเลยค่ะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะ ฝากติดตามอีกสองช่องทางเป็นช่องทาง Youtube และ TikTok ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ